สวัสดีครับพี่น้อง อาร์ทอีสานล้าน%ครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งวัตถุดิบของเฮาครับ นี่ครับ ไก่ครับผม ไก่แล้วก็หน่อไม้ส้มครับ ผักของเฮาก็สิมี นี่ครับ ตะไคร้ครับ ข่า ใบมะกรูด ผักชีลาว ต้นหอมครับ บักพริกลูกโดดครับ แล้วพริกแดงครับ พริกสุก กระเทียมครับ เอ้ยบ่แม่น หัวหอมครับผมหัวหอม นี่ครับที่เด็ด ผักอีตูครับ ปลูกเองครับอยู่นาห้องครับใส่กระถางปลูกเองครับเบิ่งครับ เครื่องปรุงของเรามี ผงชูรส รสดี เกลือครับ น้ำปลาครับ ครับ นี่ครับ ปลาแดกครับ ก่อนอื่นครับผม ต้องเข้ากับมา ตำบักพริกครับ บักพริก นั่นแหลกแน่แล้วครับ ใส่หอมแดงนะครับ พอทุบๆเลยครับ แหลกแน่บ่แหลกแน่ครับ เดี๋ยวใส่หม้อเลยครับ มื้อนี้ผมสิ เฮ็ดใส่หม้อ หุงข้าวครับ ไก่ลงครับ ไก่ลงหม้อ ตักใส่ครับมีน้ำอยู่ ใส่แกงไปแล้ว ผมสิใส่นี่นะครับบักพริกครับที่ตำไว้ครับ แล้วก็นี่เลยครับ หน่อไม้ครับหน่อไม้ส้มครับผม มันมาจากบ้านเขาเลยครับนี่ เอาใส่เลยครับ ปรุงเลยครับนี่ผงชูรสครับผม ชูรสประมาณนี้ครับ สอง ชูรส ตามด้วย รสดีครับ อย่าใส่หลายนะครับ หน่อไม้เฮาอาจสิเข้ม เกลือ เกลืออย่าพึ่งครับ ที่เด็ด ปลาแดกครับ ใส่หน่อยหนึ่งปึ๊บ ซิมี่แบบนี้ตะไคร้ใบบักกูดครับ ตะไคร้3หัว ทุบก่อนครับ ตับ1ท่อน 2ท่อน 3ท่อนพอครับบ่ใส่หลายปุ๊บเนี่ยเอาลงเลย ตามด้วยข่าครับ หั่น ใบบักกูด 2 3 4 5ครับ5ใบประมาณ5ใบครับ บีใส่เลยครับ นี่ ครับไฟสีแดงขึ้นแล้วครับนี่ ไฟตรงนี้สีแดงครับเพราะหลังจากเขาเสียบปลั๊กแล้ว กดลงเลยครับ ปั๊บนี่ครับ เอาใหม่ครับไก่เฮา สิขั่วใส่กันครับกับบักพริก หม้อทาหม้อก่อนครับ ถามหอนครับปิดฝาไปเลยครับปึ๊บ ครับปิดฝาหม้อไว้แล้วครับเปิดเบิ่งครับ นี่ครับเริ่มฮ้อนแล้วครับ ง่ายไปเลยฝากระได ครับข้นบัดนี้ครับ กันครับกันไฟดูดแต่มันบ่ดูดหรอกครับแต่ก็เขาบ่ประมาทครับ ยกผู้เดียวเสร็จบักแกงแดง <laughs> ครับ มาเด้อพี่น้องบาดนี้ ถาเบิ่งครับมากินนำกัน พี่น้องทางเบลเยียมทางเยอรมัน ฝั่งลาวสุขูสุคนครับผม ที่ให้กำลังใจอาร์ตครับ อาร์ตอีสานล้าน%ครับ สิบ่ทิมบ่ปาครับ ไปนำกันครับสู่ไปนำกันเอ้าพี่น้อง กดไลค์มันสิบูดค่าหม้อปิดฝาครับบัดนี้ มันก็เริ่มเดือดแน่น้อยแล้วครับปิดฝาบัดนี้ ปิดฝาไว้มันเดือดหน่อยก็เติมน้ำครับ หลังจากปิดฝาหม้อแล้วครับคนแล้วครับ เดือดแล้วครับนี่ ควนออกแล้วคนแล้วครับ น้ำใส่ครับบัดนี้ สิโดดแน่หน่อยครับเมนูนี้ น้ำใส่เลยครับ เพราะว่ามันยังตี นี่ครับ หม้อครับ คนบัดนี้ หลังจากเขาเติมน้ำแล้วบัดนี้ ฝาไปอีกครับ ปั๊บ ถ้าเบิ่งบัดนี้ครับ หลังจาก นี่แล้วบัดนี้มันสิเดือดครับถ่ายมันเดือดครับประมาณ10 นาทีประมาณนี้ครับ ครับพี่น้อง หลังจากปิดหม้อไว้แล้วครับประมาณ5 นาที ถึง10 นาทีนะครับ นี่ครับ ควนห่วยๆโอ้ยอายทวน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  ผมจะมาใส่นี่ครับ ลูกโดดครับใส่เลย ครับ ใส่ในหม้อครับมาใส่เลยครับ คนแหน่ เป็นไงครับพี่น้องเป็นแต่แซ่บบ่ มาเด้อ กินนำกันครับ เอาสิใส่ ผักซี่ครับ ผักซี่ลาวครับผม อันนี้ โมเมนต์ออมนะครับแกงครับแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับ แบบบ้านๆครับใส่เลยบาด นี่ครับ สูตรนี้เด็ดครับเอาไปเฮ็ดกินเด้อพี่น้อง จากนั้นต้นหอมมานี่ครับ ต้นหอมครับ ใส่ต้นหอมลงไปครับหลังจากนั้นใส่ผักชีไปแล้วครับ หั่นคือกันครับ นี่ครับ ใส่เลยครับ ปึ๊บ ตกไงว่าเป็นยังเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอาแบบบ้านๆอีสานอีสาน ถนัดไผถนัดมันครับ ผักใส่แล้ววันนี้หน้าตามันสิออกมาเป็นจังซี่ครับ ต้องสิปิดไว้ประมาณจักหน่อยครับ15 นาที โอ้โดน ครับหลังจากปิด ฝาไว้ครับ ประมาณ5 นาทีครับเนี่ย หม้อครับ น้ำก็พอดี หลังจากเขาปรุงแล้วเขาแซ่บแล้วครับซีมแล้วครับ ถือใจเขาแล้วเอาถือใจเจ้าของครับเฮ็ดแนวกินครับ บาดนี้มาสุดท้ายท้ายสุดครับผม ผักอีตูครับผมหรือแมงลักนี่ครับ ปลูกเองนะครับผม อยู่หน้าห้องครับสักมื้อเดี๋ยวผมสิรีวิวให้เบิ่งครับ ถ่ายให้เบิ่งครับ ปลูกอยู่หน้าห้องใส่กระถางครับผม เดี๋ยวบัดนี้เฮาสิมาใส่ หม้อเลยครับหมูบักหลายเลย มักใส่ใดก็เอาสั่นครับมักแบบใดใส่แบบนั้นครับผม ไปลงไป ล้างเรียบร้อยครับ น้ำ แต่ลงไป แต่คือว่า อิหยังภาษาไทยว่าหยังล่ะ ใส่สถานว่าแต่เนาะ แต่มันแต่หูดีครับ <laughs> เนี่ย ไปแล้วบัดนี้โอ้ยหลายๆบ่กลายเป็นน้อยแล้วครับ หลังจากหั่นบาดนี้ครับนี่ ไฟนี่ครับหม้อหุงข้าวเฮามัน บ่มีดีดครับเพราะว่ามันร้อนมันสิดีดบ่แม่นเด้อครับเด้อ บัดนี้ผมสิ ปิดไฟเด้อครับบัดนี้ ปิดฝาไว้ปิดไฟครับผม ปั๊บหลุดเลยครับไฟบ่มีแล้วครับ กินได้ครับ ซีเบิ่งครับบัดนี้ ซีเบิ่งกันพี่น้อง ยังโฟดอยู่ปิดไฟแล้วเด้ ซีเบิ่ง เป่าก่อนครับเป่าคาถาคือเก่า คาถาดีครับ ถึงเหี่ยวเดี๋ยวสร้างหัวมัน คาถาดีไหมยังติ น้ำมันร้อนเป่าให้เย็นได้ครับคาถาผมคาถาดีครับผม แซ่บ สุดยอด เบิ่งครับบัดนี้ ขนาดผมปิดไฟแล้วครับยังฟดอยู่ครับ มันสิหอมผักอีตู หอมไอ้ ผักซี่ลาวครับผม เฮ็ดเบิ่งนะครับไปเฮ็ดกินเบิ่ง เนี่ย เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาร์ทอีสานล้าน%นำเด้อครับเป็นกำลังใจให้กันครับสวัสดีครับคลิปนี้